มาเรียนใน Pazar เนี่ยใช้เวลาเรียนทั้งหมดกี่วันครับ
สำหรับผมนะผมเรียนเรื่อยๆเพราะว่าโรงเรียนครั้งนึงแล้วโรงเรียนได้ซ้ำจนกว่าจะเข้าใจครับ
อ๋อเรียนคอร์สเดิม
ใช่ใช่ครับเรียนคอร์สเดินแต่ของผมเนี่ยกระเถิบมาเป็นคอร์ส Workshop สอนจับมือทำครับผมเพราะว่าได้ปฏิบัติจริง
อ๋อ อ๋อหลังจากปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยนะครับ ได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยอดขายรวมก็43 ล้านเศษครับ
โอ้โหขายไปกี่ทรัพย์ครับ
ก็ประมาณเกือบ30
โอ้โห
ประมาณนี้ราว
สุดยอดมาก
ระยะเวลาด้วยไหมอาจารย์ว่าเนี่ย
อื้อหือ
อยู่กับตรงนี้มากี่ อยู่มานานแค่ไหน
ยอดขาย40กว่าล้านนี่ใช้เวลากี่เดือนในการขายครับ
ๆโอ้ต้องของผมเนี่ยใช้เป็นปีก็คือประมาณปีเศษๆครับผม
อ๋อโอเคโอเค
ใช่
เศษก็เท่ากับเฉลี่ยเดือนละ2 เคสนะ
ก็หลายๆคนนี่ก็
ครับ
ไม่ใช่ขี้
หลายๆคนนี่ตาร้อนเลยนะราคานี่เขาก็อยากได้
อ่า
ไม่ใช่ขี้เลยนะ
ในหน้ามืออาชีพบางคนยังอิจฉาเลยนะผมบอกให้
ไม่เลยครับ
จากผลลัพธ์อย่างเงี้ย
<laughs> แบบบอกครับ <laughs> นะครับ
<laughs> รุ่นใหม่ใช่ไหม
มันเราเจอปัญหาแล้วก็แก้มันเรื่อยๆทุกวันเดี๋ยวมันจะเก่งครับไม่อย่าไปเบื่อมันทำมันให้มันจนชินอ่ะเดี๋ยวมันเก่งมันเอง ใช่อะ
เขามี mindset ที่ดีด้วย
ยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกปัญหาอยู่ที่ว่ามันจะสุ่มโดนใคร
สถิติ นี่สถิติ
อยู่ที่ใครจะแจ็คพอต
หน้าพอเดี๋ยวมา
<laughs> ใช่